ตัดขนมปังเอาไปให้นกนะคะ ไปให้นกในสวนกิน มะเขือก็โดนนกเจาะกินหมด ก็ปล่อยให้เขากินไปค่ะ โหระพา เอ้ย ไม่ใช่นะคะ กะเพราค่ะ กะเพรากะเพราประเทศนอร์เวย์ จะมีดอกสีม่วง อันนี้ผักเคลของเราก็ยังอยู่นะคะ เพราะว่าผักเคลจะชอบเมืองหนาว เป็นผักเมืองนอกอยู่แล้ว นี่แหละค่ะ ชีวิตประจำวันนะ ตื่นเช้ามาเราก็จะเอาเอาขนมปังมาให้นก นี่เราก็จะใส่ไว้ เดี๋ยวนกเขาก็จะมากินค่ะ วันนี้เจ็ดองศานะคะ อุณหภูมิ ภายในประเทศนอร์เวย์ อันนี้ผักกาด ผักกาดหยิก กับผักกาดกวางตุ้ง ตอนที่ซื้อมาผักกาด เขาเรียกผักกาดอะไร ผักกาดห่อบ้านเราอะ แต่พอปลูก พอมาปลูกแล้วมันกลายพันธุ์ค่ะ มันจะใหญ่มากเลย นี่ แล้วพอเราหักกินมันก็จะยิ่งแตกออก อันนั้นก็จะเป็นมะเขือเทศ แต่ว่าโดนอากาศก็คืออยู่ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามะเขือเทศเนี่ย เขาจะชอบความอุ่น ชอบอากาศร้อนนะคะ พอเราเอามาปลูกที่เนี่ย จริงๆจะต้องมีบ้านก็คือดีฮูดที่นี่เขาเรียกดีฮูดก็คือบ้านให้ต้นไม้อยู่ แล้วก็มันจะอุ่น แต่นี่เราปล่อยนะคะ เราปล่อยให้ให้เขาอยู่แบบธรรมชาติไปเลย คืออยู่ได้ก็อยู่อ่ะ เออ ถ้าตายก็คือตายอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่เป็นไร ก็ปีหน้าเราก็ปลูกใหม่ ก็จะประมาณนี้ มาดูผักเคลต้นนี้นะ นี่ ผักเคลต้นนี้เราเอาย้ายเขามาใส่ในล้อรถนะคะ ล้อรถที่เราทำเองก็แตกแล้วก็สูงขึ้นค่ะ นี่วันนี้ก็จะมีออเดอร์นะ ตัดไปขายให้เพื่อนคนไทย เขาสั่งซื้อประมาณห้าสิบโคนเขาบอก เราก็เลยบอกเขาว่าเธอจะเอายกกระถางไหม ก็คือกระถางก็คือต้นนี้แหละ เราจะใส่กระถางให้เขา จะขายให้เขากระถางละร้อย ร้อยโคนเขาก็จะสามารถเก็บกินได้ตลอดถึง อ่า ตลอดเลยนะคะ ก็คือ <coughs> ถึง อ่า วิน ถึงซัมเมอร์ปีหน้า คืออะไรก็แล้วแต่เขาจะดูแลได้นะเนาะ ซื้อต้นเดียวมันคุ้มค่า แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่มีที่ เราก็บอกโอ้ยกระถางมันไม่ใหญ่นะ เราจะหากระถางเล็กๆ ก็จะเป็นกระถางไซส์นี้ให้เขา แต่เขาไม่เอา เขาบอกเขาไม่มีที่ แต่ว่าเราก็มีเพื่อนที่ทำงาน เขาก็จะเอา เราก็จะเก็บไปให้เขา มีบางเพื่อนบางคนต้องการ อันนี้ผักปังนะคะ เมล็ดผักปัง เดี๋ยวเก็บซะหน่อย เดี๋ยวจะไปตากไว้ข้างในบ้านให้มันอุ่นๆ แล้วให้มันแห้ง เอาไว้เมล็ด ก็ปล่อยนะคะ คืออยู่ได้ก็อยู่นะคะ เราจะไม่เก็บเข้าข้างใน เราเอาไว้ตรงนี้เลย รอดูปีหน้าว่าเขาจะขึ้นอีกไหม ถ้าเขาตายก็คือเพาะเมล็ดใหม่ ถ้าเขาแตกกิ่งยอดปีหน้า วิน เอ่อ ซัมเมอร์ปีหน้า หน้าร้อนปีหน้าเราก็มาดูว่า ถ้าเขาโอเค เขาอยู่ก็คืออยู่ค่ะ นี่ดอกไม้ก็ อันนี้จะชอบมากเลยดอกสีม่วง มันจะมีหลายสีค่ะ มีสีม่วง สีขาว สีชมพูอ่อนๆ ม่วงเข้ม ม่วงอ่อน เริ่มมานี่แล้ว อันนี้ผักเคล ผักเคลปลูกในกระถางแล้วมันเหลือ เอาเมล็ดหวานๆทิ้งไว้มันขึ้นเองก็ปล่อยค่ะ อันนี้จะเป็นสะระแหน่ประเทศนอร์เวย์นะคะ สะระแหน่ขาว มีดอก อันนี้ไม่ตายนะ เป็นผักที่ทน เวลาหิมะมาเนี่ย เขาก็จะ หลับไปค่ะ ก็เหมือนต้นสนนะ เนี่ยเหมือนต้นสนต้นนี้ เวลาหิมะมาก็จะหลับยืนต้นแต่ไม่ตาย พอหิมะละลายถึงหน้าร้อนเขาก็จะขึ้นมาใหม่ เหมือนทุกปีเลยค่ะ แล้วก็ เพาะ เพาะพันธุ์ง่ายมาก อืม นี่ก็จะเป็นดอกไม้เมืองหนาวนะ ประเทศนอร์เวย์ นี่ดูน้ำ น้ำเย็นมากนะคะ บอกไว้เลย เย็นมาก อันนี้ก็จะเป็นพี่เปเล่นะคะ ผัก เอ่อ ผักกาด เอ่อ ผักกะหล่ำ กะหล่ำเปเล่บ้านเราเนาะ กะหล่ำเปเล่ อันนี้ผักปังบ้านเรานะคะ เพื่อนๆดูดิ โดนอากาศเย็นไป อ่า อากาศลบหนึ่งลบสองไปเมื่อสองวันก่อน ก็มีบาง บาง บางกิ่งที่เขารอดนะ แต่ว่าจะเก็บเขาเข้าในบ้านวันนี้ ดูฝั่งนี้ดิ อืม ก็เดี๋ยวจะเก็บเข้าในบ้าน ก็น่าจะรอดอยู่นั่นแหละ คิดว่านะ จะลองเก็บเข้าดูวันนี้แหละ บ่ายๆ จะเก็บเข้า หอมหอม ผักปังเอาไว้ใส่อ่อมเนาะ นี่ อันนี้ก็ยังอยู่นะคะ ยังมีอยู่นะ นี่ยังทนเนี่ย เนี่ย ผักไอเนี่ย ถั่วลันเตา ถั่วแปบอะไรพวกเนี้ย ทนมากเลย ไม่ตาย ขึ้น นี่ มะเขือเทศฝั่งนี้ก็ไปหมดแล้ว อันนี้ต้นพริก ก่อนที่เขาจะ จะเหี่ยวอย่างเงี้ย ใบเขาจะเหี่ยวจะเฉาอย่างเงี้ย เราก็เก็บ เก็บเม็ดเขา เก็บลูกเขาไปหมดแล้ว แล้วก็จะมีแบบนี่ ดู ดูนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้ อันนี้เราเก็บไม่ทัน อันนี้ที่เขาเป็นดอก เราไม่ได้เอาเข้าในบ้าน เขาก็พร้อมที่จะไปแล้วค่ะ ก็คงไม่อยู่กับเราแล้วนะคะ อืม โอ้ นี่ นี่ นี่นะคะ ผักกาด นี่ ผักกาด ผักกาดห่อบ้านเรานะคะ ผักกาดขาว ผักกาดห่อนี่ พอมาปลูกแล้วเขากลายพันธุ์ กลายพันธุ์กลายเป็นแบบ กลายเป็นแบบนี้ค่ะ มีดอกมีอะไรเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผักกาด จะว่าผักกาดดอกมันก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าที่ซื้อมามันเขียนไว้ว่าผักกาด ผักกาดห่อ เนาะ มันกลายเป็นอย่างเงี้ย